นะครับ อ่าฮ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 ่า มาสวัสดีครับสวัสดีครับนะ ไปทางไหนลงสายลงสาย อ่ะ มาดักไปก่อนครับนะ ไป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 ครับนะ วันนี้พอดี มีสองเคสเลยวันนี้ ของแมติกเป็นเป็นสัดนะครับเนาะนี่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 อาการเป็นสัดของเมย์ใหญ่นี่ ไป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  ห้องครับห้องหาตัวผู้ครับบ่ฮู้ว่าน่าจะได้ผสมแล้วครับเมื่อเช้าแวบๆว่ามีรถ พอสวยขน ตัวผู้มานะครับน่าจะผสมตัว งัวขึ้นแม่นบ่นี่ สมแล้วแม่นบ่ สมมื้อเช้าครับนี่นี่ครับอาการห้องครับนี่ นี่ครับล่องบายมันอาจจะนี่ครับได้บายได้บ่ได้ครับนะผสมไปแล้วครับมื้อเช้านี่ นี่ตัวนี้ วัวเป็นสัดนะครับเนาะ วัวเป็นสัดอยู่แล้วเอาเลย เขตหนึ่งผ่านไปเขตสองครับมาอีกแล้วนี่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  มาอีกรอบครับนะลัมปีสกินเฮา มาอีกแล้วครับนะ ได้ข่าวว่าของ ปเต กะเศร้าไปบ่โดนครับนะ ทางสวนแตงกับแมนนี่ลูกตุ่มหมู มาอีกแล้วครับนี่บ่รุนแรงปานใดนี่ เพราะว่าตุ่มแตกแล้วก็น่าจะดีขึ้นแล้ว
มันแตกแล้วแตกแห้งละ
แตกแล้ว บ่เป็นหยังแข็งแรงอยู่
มันบ่มันบ่เปื่อย
อืมแข็งแรงอยู่ครับ
มันแตกออกมันแห้ง
อืม
มันดำ
แล้วละแหงเลยไปไปบ่ทันเขาไปเอาเอาเอา ไป เพิ่นสุขภาพดีอยู่ครับนะเพิ่นก็เลยบ่มีปัญหาไป นมแม่เพิ่นดีไปไป
ไป
เอ้า เฮ้ย เฮ้ย
มันไปฝุ่นแล้วยามนั้นจังมันกินกับ
นะครับ จุดมุ่งหมายเฮาก็คือเก่าครับนะ สุดน้ำปากนอกเอาลงไปทางล่างครับมี
น้ำมันไหลแล้วมันบ่กลับดอก น้ำขึ้นมาที่สุดถมเพื่อห่างแห้ง
ดีแสดงว่าบ่ไปแล้ว สุดน้ำปากนอกวันนี้ว่าจะไปตรงนู้นครับนะไปกินกลับมาครับนะ
คุณอยู่เดินเขาตกป่าเนี่ยยังน้อยแห้ง
อ่ะยอยอยอยู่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 ก่อนอยู่ก่อนเร็ว อยู่ก่อนครับต้องไปดักหนาครับเนาะความปลอดภัยคือด้านหน้าเพราะมีเขาอยู่ยอยอยอ <laughs> อะหลังงัวขึ้นเฮาตัวนี้บ่บ่แมน แม่นตัวนี้บ่ขึ้นคือตัวใด
อยู่หั่นล่ะ
อ๋อนี่ครับนี่ครับยังเบิ่งบ่ทันแล้ว <laughs> เบิ่งสภาพครับนะเบิ่งเป็นการศึกษาครับเป็นเคสศึกษาว่า สมมติขึ้นแล้วเพิ่นจะเป็นแนวใดเอ้านี่จะกลับมาให้ยังให้ท้ายเนี่ยพุ่นน่ะ นี่ครับนะ โคนหาง ลักษณะ นี่ครับเพิ่นจะจับได้ใบได้เพราะเพิ่นห้องอากาครับได้ผสมไปมื้อเช้าครับผสมตัวเรียบร้อยนะครับนี่เนาะ อืมเขาบ่ได้ครับนะแสดงว่าแพงคิงครับนะ บางตัวถ้าเกิดว่า มันเป็นสัตว์เนี่ยเพิ่นอาจจะเข้าใกล้บ่ได้นะครับนะ มันแพงคิงคือกันครับนะเหมือน ถ้าเป็นตัวผู้เข้าใกล้ถ้าเพิ่นบ่มักเพิ่นก็สิ บ่คือกันนะนี่นี่ครับนะไป อย่าไปเฮา ปล่อยเพิ่นกินไปนะ ก็ ช่วงนี้ก็ให้ระวังนะครับนะหน้าฝนนี่หลายโรคครับนะ ซึ่งจะเป็นไข้ขาแข็งเป็นลัมปีกับมาใหม่อีกคือเก่าครับนะบ่เคยขาดหายครับโรคเป็นโรคละหลายบาทแล้วครับบ่สองบาทละบาทแล้ว เป็นโรคหลายบาทแล้วลัมปีสกินก็ได้เพราะว่า เป็น อีหยังที่มันเป็นบ่เซานะครับนะว่าจะหายจากไปก็ยังมีมาเรื่อยๆครับนะ แต่ว่าแนวทางการรักษาเขาก็เริ่มจะชินนะครับนะ กลายเป็นโรคที่สามารถป้องกันได้ครับนะถ้าเรา ดูแลดีครับนะ เป็นโรคที่เป็นก็อาจจะบ่ถึง เสียหายครับนะอาจจะแค่เป็นแล้วก็รักษาหายครับเนาะ ดูแลดีๆก็หายเป็นเป็นโรคทั่วไปแล้วนะ สามารถรักษาได้ก็ มีของแมติกเป็นนะครับนะสามีฟาร์มก็ จะเป็นโรคใดเป็นโรคใดครับนะก็จะมีท้องร่วงนะครับช่วงนี้ ท้องร่วงด้วยการกินหญ้าอ่อนครับกินเครือจิงจ่อนี่ครับนี่นี่ก็เฮ็ดให้ทายเหลวกันครับนี่เครือจิงจ่อนี่เครือนี่ครับเป็นเครืออยู่นี่ครับนะ เครือจิงจ่อ มันหญ้าอ่อนหญ้าน้ำสกปรกนะ น้ำขัง ก็ขยะเนี่ยซุมื้อนี้ก็ สิ่งสกปรกหลายครับนะปนเปื้อนการปนเปื้อนครับนะในน้ำในอากาศก็หลายกันครับนะ ทั้งคนทั้งงัวก็เป็นโรคเป็นภัยกันง่ายๆครับนะ สุขภาพนี่ต้องดูแลกันหลายซึ่ง มีการ ฉีดวัคซีนวัคหยังเรียบร้อยคนคือกันครับนะเป็นจากวัคซีนดีบ่ดีอีกตัวนี้ก็อีกเรื่องนึงนะครับนะ ก็เฮ็ดให้ภูมิเฮาอาจจะ ลดแล้วก็ แทรกซ้อนได้ง่ายครับนะเอา ออกกันไป ให้รักษาสุขภาพกันครับช่วงนี้ทั้งงัวทั้งคนนะครับนะ มาเซาโฮมถ่ายนี่ เอาใจมาทางนี้ จะไปใกล้เขาจังหน่อยครับ ครับนายหูดักกี่ช่วงพุ่นทางพี่เด้อ นายหูไปดักงัวอยู่พุ่นครับมาน้ำกันมาครับนะ ช่วงนี้ก็เห็ดขมออกคือเก่าครับนะเห็ดขมเห็ดยูคา ออกอยู่ แล้วก็ เอาบ่แม่นออกแถวนั้นบ่นั่นคนหาเห็ดตัวนั้น โอ้ หลายบ่พุ่นน่ะ โอ้มันคนหาเห็ดแม่ตัวนี้คนลัดงัวตัวนี้ เอาบ่แม่นแล้วเนี่ยคนสินอนละบาดนี้ สอนเอาไป ไปพุ่นละสุดสุดน้ำพุ่นละ พุ่น พุ่นเขาหาในหล่องใน ป่าไผ่ก็สิมีอยู่ครับ เขาห้องก็เอาละ เอาเพราะอวนไม่กลางกันเริ่มแล้วครับเริ่มสิแก่แล้วอ้าวประมาณสองอาทิตย์เอา ก็สิได้รุ่นแล้วเอา เฝ้าเกี่ยวเฝ้าเลี้ยวพอดีตัวนี้ เอาห่วงทีขึ้นมาแล้วตอนแรกก็เป็นสั้นๆคือสิบ่หนา เอาท้าอยู่ครับนะท่านอยู่ถือว่าปีนี้ได้เกี่ยวอยู่ท่านอยู่ นี่ งัวมาแล้วนี่ มาแล้วมาแล้วนี่ดิ่งมานี่เลยครับนะ นี่คุณนะ ชุดหนุ่มไม้เพิ่น คือว่า คือว่าสิบ่มีคนลัดสิเด้ครับนะ สำลีฟาร์มครับนะมุ่งหน้ามาอย่างดีครับนะ นำทีมด้วยใครเอ่ยจะโผล่หน้ามาก่อนครับโอ้โหครับทวีทรัพย์ ทวีทรัพย์จัดเน้นๆครับออกก่อนเพื่อนแล้วครับ ตามมาด้วยทอฝัน อ่าแม่แดง นะ ทอฝัน ทอฝันทอฝันแซงมาแล้วทอฝันแซงมาแล้วโอ้โห ตายแล้ว ตามมาด้วยทวีทรัพย์มาติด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 แม่แดงแม่แดงโอ้โหขึ้นมาครับนะ อันตรายครับ โชคดีมีไม่ลาบครับขวางอยู่ เออก็ดีอย่างคือเฮ็ดให้เพิ่น ลงบ่ได้ง่ายๆครับนะ ตามมาด้วยแม่ติ๊กครับ แม่ติ๊กตามมาครับนะ กองหัวตีละทนห่อนได้ซ้ำใดอ่ะ ติ๊กตามมาเรื่อยๆครับนะ เออติ๊กมาหลายลำนี้ฟ้ามาสามแม่ติ๊กมาสี่